เวลาเบิ่งเวลา
โอ้ ให้ขอบมันเป็นสีน้ำตาล
เออ
โอ
อัน้นี้บ่ที่แม่ฝากซื้อ
แมนครับเอา สุกแล้ว
เออ เปิดมีเงินอยู่อ่ะ
เงินในโทรศัพท์
คือเห็นเขามักใส่กระเป๋าเงิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนาครับ วันนี้ครับพี่น้องครับผมก็จะพา น้องติน่านะครับ มาเลาะชมเบิงตลาดนะครับ ที่เพิ่นจะเป็นตลาดนัดนะครับ ที่ สัปดาห์หนึ่งจะมี2มื้อนะครับ นั่นก็คือวันอังคารแล้วก็ วันเสาร์นะครับ ครั้งแรกเลยพี่น้องครับที่ บ่าวเอถ่ายคลิปตลาดประเทศไทย เชื่อว่าแบบว่าตลาดแถวบ้านเนี่ยไอ้บ่เคยได้ถ่ายจากเทื่อเดตินา
เพราะหยังคือบ่ถ่าย
เพราะว่าบ่มีนางเอก
<laughs>
<laughs> เอาตรงๆเลย เหตุผลง่ายๆคือเขาบ่มีนางเอกในการดำเนินรายการซอยนะครับเขากะ
อืม
จะเป่าเลย
อุ๊ย <laughs>
เขาจะถ่ายตั้งแต่
จักหน่อยจักหน่อย
มีผู้สาวคันบ่มีผู้สาวเขาบ่ถ่าย
อ๋อ
อ่ะอันนี้เนี่ย ติน่า
เนื้อบ่
เอาบ่
บ่
เดี๋ยวเขาไปหาผักก่อนเนาะ
บ่เอาตัวนี้บ่เอาอันนั้น หาผักเอาเฮ็ดจุ่มมันนั่นเด้เสสวนมันสิบ่มีเด้เด้ เดี๋ยวเบิ่งมีผักบ้งบ่
เนี่ยเรียกเบิ้ง มันมีหลายบอลอยู่เลือกเบิ้งเจ้าผักประมาณไหน
ไปเบิ่งก่อนเบิ่งหลายบ่อนก่อนเออเด้ผักบงมีอยู่
นี่ผักบุ้งนะ
อืมเอานี่เลยบ่
เอานี่ก็ได้มา
พอน อันนี้มัดเท่าใด
10 บาทโอ้บ้านเท่าไหร่ประมาณ
โอ้10 บาท เอาจากสองมัดเนาะกินหลายแล้ว
5,000 กีบจีน่า
หึ
7,000 กีบ
เห็นบ่
ถ้าเป็นเงินลาวประมาณ 7,000 กีบอันนี้ 14,000 เนี่ย
คือกัน
ถ้าญี่ปุ่นสิเป็นซาวเนี่ยมันละ10เป็นบ่ 10,000 บ่
<coughs> มัดละ มัดใหญ่ๆเด้เป็นมัดใหญ่
ซ้ำนี่ประมาณจากพันญี่ปุ่น
15 ประมาณนี้
15,000 เอา อันนี้ก็10 บาทโอ้โห
เป็น
เอาอย่างอีก
30 บาท
30 บาท
เฮ้ยเด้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 
เดี๋ยว สแกนจ่ายได้ป่ะครับ
เด้เด้เด้
โอ้ได้เอาทำไมไม่เอานี้ด้วย ให้จบไปเลยมา
บ่มันเอ้มากกว่า
ไอ้กินอยู่มูเจ้าก็กินบ่ มูเจ้าบ่กินบ่ไอ้กินอยู่
20 บาทว่ะ
มีเหรียญอีกบ่มาไอ้สแกนจ่ายเองมีบ่
บ่มีบ่มีเอาไป100ก็ได้
ครบมาเพิ่มอีก10 บาทมาครับแม่ได้อันนึง เดี๋ยวไอ้สแกนครบไหม โอ้ยแม่สิบลดให้อยู่บ่เหรอ
ดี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 
โอเคโอเค โอเค บ่ได้สแกนเลยเออ
พอบ่พอดีบ่
พอดี โอเค ทั้งเบิดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้20 อันนี้ 30 50 บาท
อันนี้ซาว อันนี้ 30เป็น50 บาทถ้าเป็นเงินกีบอยู่ประมาณ
ไล่ประมาณ40ซะ40,000
35ไล่เรท 700,000 กีบเลย
เดี๋ยวนี้ ดี
ได้หลายบ่ถือว่าได้หลายบ่35,000
ก็หลายอยู่
ใกล้เคียงกัน ไปครับ เดินทางต่อ โอ้อันนี้มันละ20 บาทหนึ่งนี่
เอ๊ะบ่เคยมาบ่
ไอ้มาตลอดไอ้มาซื้อตะหวานแล้วไอ้ก็กลับเลย
แม่ฝากซื้อหยังเกาะเฮาลืม
เออติน่าไอ้สิเฮ็ดภารกิจว่าตามหาขนมครก
ขนมครก
ขนมครก
มีบ่อยู่นี่มีบ่
ตามหาเบิ่ง ครั้งแรกนะ
อืม
พี่น้อง ฮู้ว่าขนมครกคือหยัง
ขนมครก
ฮะ ตามหาขนมครก
ถ้าแม่นขนมครกอยู่ลาวก็สิเป็นถ้วยเนาะ
โอ้อัน ดอกจอกดอกบัวขนมดอกบัว รู้จักปะสิเป็นสีเขียวๆ
เด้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 แม่นบ่
ไม่
อันนี้บ่แม่น
เป็น ดอกจอกไหม
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สิว่าจังไดว่าที่เป็นใบเตยทอดนะ น้ำสีเขียวๆนะแล้วก็ทอด ขนมดอกบัวบ้านไอ้ขนมดอกบัว
ดิ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันเข้า
เขาต้องเว้าดังๆครับเพราะว่าเสียงเพลงมันสิเขาตอนนี้เขาจะเอาอะไรครับ
โอเค อันนี้ ตีนไก่
ตีนไก่
น่องไก่ตีนไก่เนาะนี่บ่แม่นน่อง
โลละเท่าไหร่ครับแม่ เอาโลนึงเลยนะ
อู้เอาหลายแท้
ตีน่าชอบใช่ไหมเอาครึ่งโลได้ไหมครับ
กินบ่เบิดเอาเครื่องก็ได้
แม่เอาครึ่งโลครับ
เอาเครื่องโลก็ได้
เสียงเพลงอยู่ใส่ปะ เสียงเพลงเพื่อน <laughs> เฮ้ยเป็นใครมาสั่งเราปิดเพลงได้ยังไงวะเนี่ย
อืม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิ ครึ่งโลกับ50ใช่ไหมครับ เวลาเดินมา
เดิน
เป็นครั้งแรกเลยอย่างที่บอกครับว่าถ่ายตลาดบ้านตัวเองนะครับปกติไปเล่าวนี่จังได้กระสะอ่อนเบิ่นบ่ เห็นยังกระสะอ่อนบ่บ้านเจ้าของแห่งไงแห่งบ่สะอ่อนจังเทื่อ
คนในเมืองเหรอเราในเมืองไหม
อันนี้อยู่ชนบทครับเนี่ย
ก็
อ่ะ
เอา
สวยไหมครับ
อยากบ่เอ
เรียกเอาเลยเอาไหม
บ่ได้แล้วพรกินบ่ได้เด้
เอาไปใส่ไหมหอยเอาไหม
เฮากินบ่ได้
โอ้ไม่สู้ถ้าแซลมอนได้อยู่
โอ้ตัวเองบ่มักแล้วว่าบ่สู้
<laughs> เอาไหม
บ่ได้ละ
อ่ะซื้อลูกชิ้นไปให้แม่กัน นั่ง
อยู่ไสล่ะ อยู่ไส
นี่ โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ อืม
เอาจัก
เสี่ยวนี่คือกันอยากบ่พร เป็นตาแซ่บอยู่ นี่นะ
60 บาท
ลูกชิ้นฮอทดอกอืม
เอาวะนั่งเอาวะ
หนังเฮ้ย
ไม่เท่าไหร่ครับแม่
10 บาท5 บาทลูกอันนี้10 บาท
เอ
เดี๋ยวไอ้ใจ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย10 บาท
บ่โต แม่ฝากเลยเราบอกเอาแบบนี้ว่ะ
เอาเลือกให้แม่ประมาณ60 บาทนาง6ไม้
ผู้เฒ่าบ่ กินแต่ปลาบง
นี่แหละส่วนมากเพิ่นมักนะนี่
กินแบบนี้
อันนี้เนื้อวะครับ
กูสิกิน
เฮาแยก
อันนี้ไก่วะ
อันเต้าหู้หมูลูกอันนี้ไก่ลูกนี่ไก่
เอาสีไหม
ยังอีกวะอันนี้ยังไม่แล้ววะ นับด้วยหรอนี่ยังไม่แล้วตาหาเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ป่าวะอันนี้
เบอร์เลย
ห้า
ลูกชิ้นป่าวะ
<laughs> อันนี้ห้าเอาอะไรอีกวะ
กูจะเอาอันนี้
เอาปลาสิลูกปลาเพิ่ม
ครับ รวมเลยไล่รวมเลยไล่รวมเลย
จิ้มหรือแยกลูก
เดี๋ยวเอาใจ อันนี้แยกครับเนี่ยสุดนี่
อันนี้จิ้ม
เท่าไหร่
เอาเข้าไปเลยเดี๋ยวไอใจไอใจ อันนี้น้ำกันเลย
อันนี้จิ้มใช่ไหม
โอ้ครับ เป็นเท่าไหร่หัน11ไหม
ครับ
10แถมหนึ่งแล้วแม่เนาะ
อันนี้เป็นอันนี้เท่าไหร่ลูก 6
อันนี้ 6ครับ
7 8 9 10 1
มันก็10อ่ะ
เออ สิก็จะให้แม่
เออ ตาบ่ เบอร์ครับ
เอาเพิ่มอีกเอาปลาหรือเอาอันไหนครับ
เอาปลาให้พรก็ได้
เอายัง
ปลาไหม
เอานี่ครับ เป็นร้อยเนาะครับ
ครับผมแถมบอกวันนี้ลูก
แถมตัวแม่
อ่า
เอาคือบ่แถมโอ้ยบ่แถมป่าเนาะ
โอ้แถมหลายแท้
แถมสองอันเด้อ10 บาทคือกัน
แถมนั้นก็ได้ฉันสอบ <laughs>
เอา จับกล้องให้อายในล่ะเอาใส่ละมังเอาผมสแกนใจได้บ่ครับ
อัน ได้
บ่ได้ก็
ได้บ่ เอาเงินที่หน้าใจก่อนก็ได้
ยืมเงินก่อนได้เด้อครับ
แต่ว่าอยากได้เงินสดแล้วนะลูกนะ
ว่าเอาเดี๋ยวยืมน้องก่อนก็ได้ครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้วเอาเล่นนี่ซื้อ
บ่
ไหนหลี
เออเอาก็ได้ครับ
ที่หน้าใจแล้วเด้
เดี๋ยวรอเอาอันนี้น้ำนี่นี่เอาของเขา
ครับ
อันนี้แยกนะครับแม่ครับ
โอ้
อ่ะน้องพรชิมหน้าร้านเลยคอมเมนต์เลยเรา
มิ้นให้หน่อย
คอมเมนต์เลยเอา
ชิมยายเดือน
แม่อยู่บ้านไหนครับ
ขุดจับค่ะ
ดูกุจับเลยตี
ครับ
มาทุกนัดเลย
มาทุกนัดค่ะ
มึง
ไปบ้านใดเนี่ยครับแม่
เถื่อมือกู
ไปไล่มอง
สมมติว่าเมื่อ อาทิตย์หนึ่งนี่ไปจากบ้าน เลย
อาทิตย์หนึ่งไป สามบ้านค่ะ
สามบ้านโนนสูง
โนนสูงผักกาดหญ้า
หนึ่ง ผักกัญญาสองผักกัญญาบางไหนแม่
อยู่หน้าลงไอ้ ขาย ลงอันตลาดงัวค่ะ
โอ้แล้วก็ตลาดไง
ตลาดเช้า
ตลาดนัด13 20
มีประเด็น 3 27
บ่มีดอก
มีปลาแดกบ่
ไม่มีค่ะ
บ่มีเอาพรค่อยมีปลาแดก
บ่มีปลาแดกบ่มี
มีมะขามเปียก
เขียนละ
มะขามเปียกมันบ่กินแล้ววะ
กินแล้วแล้วว่ามีปลาแดกกับบ่บอก
บ่มี มันบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้น้ำจิ้มอันนี้นะ
น้ำจิ้มไม่ได้ใส่ปลาร้า
มันบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้
รับประกันได้เลย มีมะขามเปียก
ว่าไปเรื่อยอีกแล้ว
ไม่มีน้ำส้มสายชูค่ะ
บ่มีถามแล้ว
ครับ มันไม่ได้ใส่ปลาแดกนะมันนี่นะ เขาต้องการอย่างอีก
มันบ่มี
บ่แมน
มันเป็นมะขาม
มะขามเปียก บ่ได้ใส่
ปลาแดกมันสิเป็นเหม็นจังซี่มันคาวคันเป็นปลาแดก
เอ้า
เป็นนั้นเพิ่นคีบเนาะ
ปิ้นจากเทียครับ เทียเดียวพอเล่นบ่ อันประมาณจากนาทีจากวิ
ก็เอา
เอาปิ้นเลยปิ้นเลยนั่ง โอ้ ให้ขอบมันเป็นสีน้ำตาลโอ
อัน้นี้บ่ที่แม่ฝากซื้อ
แมนครับเอาสุกแล้ว
เออ
โอเค เอา
กระตักใส่
อันนี้ยังอันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ด
นี่ปีนขึ้นครับปีนลงครับ
นี่ โอเค กล่องหนึ่งได้จากอัน
7 อันครับ
7 อันต่อ20
20บาท
บาท
แมน
ตีน่า7 อันต่อ 20 บาท
ครับ 20 ทุกอย่าง3 อย่าง50
7 อันไหลเนาะ
เอาฝีมือตีน่ามาแยกไว้เลยเขาเอาฝีมือตีน่านี่แหละ น้องพรอยากลองมาครับ นักเครื่องมาอีกทีให้มา เอานี่ ต่อโอเค
สุกแล้วสุกแล้ว
ถูกแล้วครับอ้าว
เทแล้วตักใส่ใหม่
เอเชียวต้องเฮาต้องเฮ็ดได้7 อันแม่นบ่
เฮ็ดให้มันได้14 อันเขาเอา2 กล่อง บ่เฮ็ดหลายปานนั้นก็ได้ลองมึงจะอีกจักอัน
โอ้มันเหี่ย
<laughs>
เออคอยเทอย่างนั้นล่ะ
โอเค
เทแห้งมันจะพวกเลยจะพอ เอา2 ถุงเนาะ
ครับ
2 ถุง
2 ถุง
40 บาท
เป็นแต่สนุกใช่ปะน้องพร ไอ้คอจากอันนะ อีหล่าจะไว้นะจับกล้องให้นะ ฝากได้ด้วยครับพ่อ
ครับ
โอ้ตัวนี้ไม่ละตัวนี้ไม่ละ ยังได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้
พ่อถ้าเอาน้ำผมอีกจาก3 อันเนี่ย2 อันเนี่ยเอาฝีมือเจ้าของมึง
เอาเท่านี้เลยเองนะเข้าเท่านี้เลยเออ
เอาทางนี้อีหลามั้งพี่โอเค เหลือจากอันครับพ่อ
เหลืออยู่
อันนั้นได้จากอันแล้วครับ
5 6 2 อัน
5 2 อัน
สองอันคนละอันเนาะ
ก็จะบ่แถมเนี่ยบ่จากอันเนี่ยบ่นะพี่น้องนะ <laughs> เอา
แถมดอกหนึ่งอ่ะ แถมดอกหนึ่งแล้ว
รอเอาน้ำตีหน้าแล้วก็น้ำผมอีกอันหนึ่ง เทโจกเทเดียวนั่นพอ
แม่น
อย่าช้า
เทลงเลยเทลงเลยเออ มันจะคอยฟดของมัน
วัตถุดิบ
อันนี้สุกแล้วลูก
ที่ผสมนี่มีอย่างไรครับบ่มีแป้งแล้วก็
ถูกแล้วบ่ กรอบๆมันอันนั้นบ่
ใบเตยบ่
แม่น
แล้วก็น้ำตาล กะทิน้อยนึงคือลายเติบ
เทแล้วก็เทใส่เหมือนเดิม
อันนั้น
เทละเต็มซ้อนนะลูก
เทใส่เรื่อยๆ
เอาใส่
เต็มซ้อนพอดี
คอยเทลงน่ะมัน
พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการได้มาเรียนรู้ลองเบิงนะครับลองเบิงอีหลี
โอเค ได้แล้ว
เอา เหลือแต่ของผมนี่มันบ่เหลือ2 อันน้ำผมนี่เนาะพอเนาะ
ตัวนี้
โอเคเอา2 อันนี้ให้มันเกี่ยม
เอามากินเกียมมันสิบ่ขมอ่ะ
แม่อยู่บ้านไหนครับ ลูกกุจับบ่ครับ ในบันเพียคืออยู่บ้านกุจับ
อยู่ตานเลี้ยนถูกไหมล่ะ
โบบ้านตันเลียน
เข้าไปคุณ ป้ากุจับเข้าไป ตานเลียนมันขึ้นตานเลียน นะ ลืมตัวละ
<laughs> เพิ่นย่านมันใหม่บ่
อันนี้ที่เร่งไฟ
เร่งเออเร่งได้ป่ะ
อันสุดท้ายแล้วล่ะพ่ออันสุดท้ายแล้วล่ะครับ
เร่งไฟตัวนี้
มือหนึงเบิดประมาณเบิดนี่บ่พ่อ
แม่นเบิด
คือ
ประมาณ 2 โล
ได้ขายดีเนาะ
อัน
แป้ง2 โล
นี้เต็มนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เต็มนี่2 โลพอดี
2 โลพอดี
แม่น
คือมือหนึ่งให้เบิดปุกนี้พอดี
แม่น
พ่อไปบ้านไหนเนี่ยครับนอกจากมาโนนสูง
มาแต่นี่แหละครับ
มาตอนนี้งานเดียว
วันอังคารวันเสาร์
แล้วย่านนั่นกับขายประจำมาครับอยู่กับพี่เอ็นมาครับอยู่ตลาดไหนครับ
แม่น แม่น อยู่ตาลเลียน
อยู่ตลาดตาลบ้านตาลเลียนเลย อยู่หนองคองได้มาป่ะครับ
หนองคองบ่ได้มา
โอเคพี่น้องครับเพิ่นอยู่บ้านตาเอ้าบ่แม่นใหม่แล้วบ่นี่
โอ้กรอบๆเด้
โอ้ โอ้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 ไม่แล้วไม่แล้ว
เพิ่นเร่งไฟเอว่ากรอบๆแม่นบ่
ข้าแต่เว้าโอ้
โอ้ย
เสียบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ใส่อีกสองดอก
เอาสุกๆเนาะ
โอเค เอาของผมนี่ก็ได้ครับนี่
เอาตัวนี้เด้อ
เสี่ยงก่อนเสี่ยงก่อนฮะ
ครับ
เสี่ยงก่อนฮะ
น้องเอวะครับ
แม่นแม่นบ่
<laughs> แม่นอยู่ครับ
วันนี้แหละไปลาวโดนบ่
สาวลาวครับนี่พ่อ
บ่เจ้าก็ไปลาวโดนบ่
ครับไปดูอยู่ครับ
ได้แล้วเฮาเอ
อันนี้ก็สาวลาวครับนี่
พี่ไก่เจ้าก็ขึ้นเวทีน้ำบะลำเนาะ
ครับครับ โอเคครับ
แม่นบ่ ถ้าร้อยเพชรมันแพ้เจ้าขึ้นเวทีปีไก่เนี่ย
ไป ไทยเวียงหลังคนซื้อครับ
อันนี้สาวลาวบ่
สาวลาวครับ
งามเนาะ งามแท้วะ
เอาเท่าไหร่ล่ะเอาเท่านี้ก็ได้
อ้าว
40 บาทครับ
เออบ่จ่ายเงินเด้อเอาแต่อันนี้เขาเจ้าพี่น้องบ่จ่ายเงินเพิ่นซ้ำบัดน่ะ ลืมหัวใจเงินอ่ะ40 บาทใช่ไหมครับ
ไปวันนี้อย่าลืมเอิ้นเด้อไปน้ำเนี่ย
โอ้ครับครับ ครับ ตีน่า
ไป
40 บาทกับประมาณ ไล่เป็นเงินกีบอยู่ประมาณ
25
25,000 20,000 25,000 กีบ
คือหูจัก
ฮู้
ฮะ
เพิ่นเป็นคนลาวเนาะเพิ่นก็ฮู้ตัวนี้ครับ
ว่ามันเงินบ่ทอกันเนี่ย
<laughs> ประมาณ25,000 กีบมื้อนี้เขาใส่เงินซื้ออันนี้ โอเคอีพ่อมาขายยังครับนี่
ไอ้แฟนน่ะแฟน
ให้กูจับซอย
กาแฟป่ะครับ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่ทักทายครับ
โอ้บ่ทักทายเห็นอยู่อ่ะ
อืมครับผมครับบ่ได้ทายจักเทื่อบ้านเจ้าของ
วันนี้เมื่อนั้นเจ้าก็ไปอันนี้ก็บ้านน้องโมเจ้าไปไทยกีฬาเด้
โอ้ครับครับครับแมนแมนแมนครับแมนแมนแมนครับ
แม่นบ่
แล้วก็อ่านพายุผมก็ไปทายครับ ตอนอยู่หนองโน้นะครับ
แม่น แม่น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 
แมนแมนแมนโอเคครับ ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
โอเคเนาะ ครับผม
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
จะเข้าข้อกันไหมเด้อ
ครับขอบคุณครับมาทุกนัดนะพ่อเนาะ
ได้เฮ้ย ไกลอยู่
ครับผม
โอเคครับผมสิพากลับเดินทางต่อ
ผู้เอโทรนำหั่นเด้
ฮะ
ผู้เอโทรนำเมื่อกี้นี่นะ
เราเป็น FC เราอยาก
อ๋อ
อันนั้นนำบ่รู้ว่าเราอยู่ไสเราว่าเราสิแวะซื้อน้ำ
อยู่นี่มีน้ำแข็งใส่บ่เขาเฮ็ดบ่
มีเดี๋ยวสิพากินของหวานจังหน่อยหนึง
อืม
นะครับ
เอานี่ไปไว้ก่อนบ่
<laughs> น้องตีน่า <laughs>
มึงส้มผัก ส้มผักกาด อยากบ่
เอายัง
ส้มผักกาดอยากบ่
เอาขิงไปซอยใส่เนาะ
ถ้าเอบ่อยากก็บ่กิน
อายอยากอยู่พออายมากินอยู่
เอาถุงหนึงเนาะ
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาทจ้า
20เหรอครับ สมร้อนป่ะเนี่ย
แม่นเจ้าของก็บ่บอกเด้เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งเครื่องจังหน่อยหนึงบ่
ครับ เอาขิงไปซอยใส่นางแบ่ง ไปได้ถือซอย
จับบ่ โอเค
เดินต่อ
ให้อันถือให้พรก็ได้
เอามาพรหนักบ่
เรา หิ้วดนบ่ได้นะ
มาไอ้ถือให้
บ่ให้เราจับให้ก็ได้
มา บ่เป็นหยังต่างคนต่างเกรงใจกันนั้นไม่มีใครถือใช่ไหม
นี่ แซลมอนไหม
เอาตีน่าเอาอย่างเลือกเลยนะ
เออได้แล้วได้แล้ว
ปกติอ้ายก็บ่ค่อยปรากฏตัวเด้ติน่ะ
หึ
อ้ายก็บ่ค่อยปรากฏตัวเด้
แบบใด
มั่งบ่ค่อยได้ ออกมั่งสิเทีย ฝากแต่เขาซื้อขนมครกเบิ่งอ้ายพาไปซื้อขนมครก
อืม
โอ้โทษครับโทษครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนมครก
อยู่ลาวกับเอิ้นคือกัน เออก็จะปกใส่กันอยู่เนาะ
20 บาท